เอาละครับต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็อยู่กับผมจิมมี่ไม่มีชื่อชาแนลกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน อ๊าคเอ็กซ์ นะครับใน part ที่ สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยลิลลี่มาในม่านใหม่นะฮะแล้วก็เป็นผมสั้นเป็นสาวแว่นด้วยนะฮะแล้วก็มีพ็อปหูแมวนิดหน่อยเท่เท่ครับวันนี้เนี่ยที่ต้องการจะไปทำนะครับผมจะไปเปลี่ยนธาตุครับคือเราอยากจะเป็นธาตุน้ำแต่ว่าธาตุน้ำมาอยู่ในดินแดนปกติเนี่ยมันจะไม่โอเคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปที่ดินแดนหิมะผมคิดว่าจะไปสร้างบ้านที่ดินแดนหิมะสักหลังหนึ่งแล้วก็ ฮะอ๋อเสียงเสียงเสียงเอเลี่ยนนะครับผมจะไปสร้างที่ดินแดนหิมะสักหลังหนึ่งโดยการที่เรานำ teleport พวกนี้นะฮะ นี่ผมจะเอา teleport วางไว้ที่บ้านอันหนึ่งแล้วเราจะเดินทางไปที่ดินแดนหิมะเมื่อเราอยาก warp กลับมาเราก็จะ warp มาที่นี่ได้นะครับก็ก็อยู่หลายๆที่แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่ค่อนข้างไกลและเราไม่อยากใช้สัตว์ไปด้วยเราก็จะไปแค่ตัวเปล่าๆ มาคนเดียวเหลือแต่ตัวเปล่าๆ โอเคเราต้องตั้งชื่อ teleport ด้วยนะครับจะได้ warp มาถูกที่ผมให้ชื่อว่าหนึ่ง teleport อันที่หนึ่งนี่คือ home six ของเรานะครับไม่ใช่ โอเคเมื่อได้บ้านดังนี้แล้วเออไม่ใช่ teleport ดังนี้ทุยดังนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยพูดผิดพูดถูกนะฮะผมจะเดินทางไปที่ดินแดนหิมะโดยที่ดินแดนหิมะมันอยู่ด้านบนนู่น ด้านบนไหนวะ ไหนวะ <laughs> อ่า เฮ้ยตกใจหมดด้านบนประมาณตรงนู้นอ่าใช่ครับต้องข้ามตรงนู้นไป โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปตรงนู้นเลยฮะแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนธาตุด้วยเป็นธาตุหิมะนะครับเราก็ต้องเตรียมของที่จะไปทำชุดธาตุธาตุน้ำอ่ะอ่า มันต้องใช้เพลนะครับตอนนี้ผมเตรียมอาวุธเตรียมอะไรเอ่อเตรียมเหล็กเตรียมอะไรมาเรียบร้อยนะ ฉะนั้นเนี่ยการจะไปไม่ใช่เรื่องยากครับ จืบอุ้ย รู้สึกไม่ค่อยเจ็บแล้วนะฮะฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยใช้นึกว่าจะนึกว่าใช้พลังไม่ได้แล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งฮะโอเคผมกรอกน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันคืนนี้วันนี้ดิดูท่าโดดนี่ครับสูงมาก เป็นไงฮะ เปลี่ยนจุ๊บ โอเคได้เวลาล่องข้ามแม่น้ำกันครับตรงนี้เนี่ยถ้าข้ามผิดพลาดขึ้นมาทีนึงนะครับว่ายน้ำอีกพักหนึ่งเลยว่ามันจะ drain stamina เราด้วยปะ drain ปะเนี่ยไม่ drain นะฮะ หมดยัง <laughs> เสียงแบบน่ากลัวไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ ไป แล้วเฮ้ยไปได้ไกลว่ะ มันหมดปะเนี่ย ถ้าผมไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมจะเป็นสาวแว่นแล้วก็ไปไม่ใช่ผมเนี่ยลิลลี่โอเคหมดนะครับ อึ๊บโอ้โหเจ็บแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เจ็บ มา เดินทางไปกันฮะมันน่าจะอยู่ทางนี้โอ้โห เฮ้ยนักมวยนักมวยนักมวย นักมวยนักมวยมาดิโอ้โหมันเข้าใกล้มันเข้าเอ้ยโอ้โหตายยากหมีหมีพี่หมีพี่หมีพี่หมี พี่หมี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  ไอหมี เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่เหรอเดี๋ยวไปเปลี่ยนธาตุน้ำผมไม่รู้พลังธาตุน้ำมีอะไรบ้างนะครับ ฮาเวน โอ้โห ลอยขึ้นไปก่อนฮะอุ้ยกระตุกกระตุก ต้องมีตัวอะไรไม่ดีไม่ร้ายแน่เลยครับ ไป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 เดินทางไปก่อนฮะตรงด้านล่างนี่มีตัวอะไรมากมายเลยครับ ยังไม่จับนะยังไม่จับตัวแปลกๆเดี๋ยววันนี้ต้องไป หาแหล่งกบดานแหล่งใหม่นะฮะแถวนี้เอเลี่ยนมันเยอะเขาเรียกเอเลี่ยนชุกชุม จึ๊บนี่ไง เฮ้ยเสียงเอเลี่ยน bro นี่คือเสียงเอเลี่ยนฮะเราต้องระวังนะครับ จะวิ่งเข้ามาจากทางตูดเรา สุยตูดเราได้นี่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  ใช่ปะวะ มันมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแม่งเหมือนเกมหลอนอะ โหนี่ไม่ใช่เอเลี่ยนไอ้นี่ ฟึบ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  โอ้ยโอ้ยติดติดติดมาดิพี่ก็มีไฟพี่ก็มีไฟ จะแวะเอา airdrop ไม่ได้เลยเฮ้ย ไป โกยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา <laughs> คือโอ้โหเยอะ เย้แค่ไม่ดีเลยเอ้ยด้านนี้มีของให้ฟาร์มฮะเรารู้สึกจะไม่กลัวเท่าไหร่ เพราะเราเป็นหญิงสาว strong ต้องเดินทางไปฝั่งนู้นครับ โอ้โหเสียงแบบเฉียวตูดมาก เดินอย่างนี้มีหวังโดนจิ้มแน่นอนนะ raptor เราพร้อมจะมีเรื่องกับตัวธรรมดาแต่เอเลี่ยนเราไม่พร้อม ไป ข้ามน้ำถึงไหมเนี่ยต้นไม้นี่มีต้นไม้ creature แปลกๆมากมายเลยฮะ creature ต้นไม้นะครับ เขาเรียกอะไรอะ object ต้นไม้อึ๊บ มา มา ลุยกันยาวๆครับ โอ้โหลงก่อนลงก่อน โอ้โหลงน้ำโคตรลึก เฮ้ยมันกัดกันแล้ว นี่มันต่อยกับไดโนเสาร์ด้วยเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดา เอาเลยครับมาดูกันว่าไดโนเสาร์กับตัวนักมวยนะครับใครจะชนะโอ้โหไดโนเสาร์เห็นเลือดแล้วครับนักมวยยังต่อยรัวอยู่เลย อะไรแสดงว่าใกล้ตายเหมือนกันแล้วด้านหน้าครับมีเอเลี่ยนอยู่ตัวหนึ่ง โดนขังมาเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันแน่โอ้โหนั่นไงชุดกูแตกหมดเลยอีหอย มันตีแรงมากคุณผู้ชมผมว่าผมไปดีกว่า แต่จริงก็ตามมาดิวะ นั่นจริงก็ตาม เอา อยู่ดีตัวเองก็หยุดครับ แถวนี้ต้นไม้พุ่มไม้ดอกลาเวนเดอร์ ดอกพุทธรักษาเยอะมาก ด้านหน้าใช่ภูเขาหิมะไหม ไม่ใช่ฮะยังไม่ใช่ รู้สึกผมจะเดินมาผิดทางนะเนี่ย อันตรายมากครับที่แห่งนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า โอ้โห เออแล้วผมลืมบอกไปนะครับพูดถึงดวงดาวเจิดจ้าเกมนี้เนี่ยตอนกลางคืนไม่มีแล้วนะครับหมายถึงว่า เรา พอกลางคืนเนี่ยมันจะมีดวงจันทร์ดวงหนึ่งโผล่ขึ้นมาฮะซึ่งมันสว่างมากอุ้ย เท่มึงมาจากไหนกันเนี่ยอีหอย ทำเป็นเท่เดินกันแหมอย่างกับบอยแบนด์ ด้านหน้ามีสะพานมิตรภาพอีกแล้วฮะ โอ้ยเอเลี่ยน everywhere ว่ะคุณผู้ชม ด้านหน้าเหมือนจะสวยเหมือนจะสวยดินแดนตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อือผมเห็นอ้าว เห็นตัวอะไรไม่รู้ตีเล่นๆไปก่อน เพิ่มเลเวลให้ตัวเอง คาโน่คาโน่เนี่ยไอตัวพวกนี้ตายง่ายมากแต่พอเจอพวกตัวแปลกๆทีนึงนี่ ดูดูมันดูมัน ว้ายตายแล้วค่ะ ไม่ได้แดกฉันหรอก นี่ไงครั้งที่แล้วทำเป็นสดทำเป็นเซียนฮะฮะฮะยิงหัวมันเนี่ยอืมอืม ยิงไม่โดนครับโอ้โหโดนแล้วฮะโดนแล้วเราเนี่ยโดนแล้วครับ โอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย โอ้ เดี๋ยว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  หัวกระเซิงแล้วอุ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ยอย่าขวางพี่ได้บ่ โอ้ โห อุ้ย อุ้ยเชี่ย โอ้ข้ามฝั่งดีกว่าครับอย่าไปอยู่ฝั่งเดียวกับมันเลยฮะเกือบตายเลยว่ะด้านหน้ามีลิงอูเราตังกำลังเดินอยู่ครับ เกือบตายเกือบตาย โอ้โห น้ำตกสวยมากครับแถวนี้ดินแดนสวยงามจริง กินกินเนื้อให้ไวเลยเดี๋ยวแม่งหิว ไปลอยขึ้นมาที่น้ำตกครับอันนี้เขาเรียกน้ำตกแองกีล่าป่ะ ไม่ใช่ตากีล่าป่ะไม่ใช่ เล่นเองเออเองจุงเบย นี่ครับเรามาเจอพวกแมมมอสพวกนี้ก็แปลว่ามันจะ drop หนังให้เราฮะเรามาถึงแล้วครับ ลิลลี่กับการแก้ผ้านี่คือถอดชุดเพื่อรอชุดใหม่โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวเราจะได้เพลแล้วเราจะมา craft กันกับชุดธาตุน้ำ อ่าตอนนี้โคตรเสี่ยง ยิงเลยฮะ ทักทายเพื่อนจากฝั่งโขง เอ้ยเรียบร้อยตายไปยังไงได้ โอเคด้านหน้าผมเห็นตัวอะไรอ่ะอ๋อเป็นหมานะครับกำลังกัดกับชาลิโคเทเลียม ขอหน่อย เจ้ามีเนื้อไหมโอ้โหมีมากเลยฮะเยอะมากโอ้สว่างอ่ะจะอยู่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาทำเลเหมาะๆก่อนครับผมจะวาง teleport pad ไว้เพราะว่ากว่าเราจะมาถึงเนี่ยก็ใช้เวลาสักพักเลยนะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ โอเค ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะฮะ โอ้ย เดี๋ยวตายครับ จะได้ warp มาเลย <laughs> นี่ไม่เผื่อตัวเองรอดเลยใช่ไหม เผื่อตาย ตั้งชื่อว่าหนึ่งนะครับ โอเค หนึ่ง เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งที่นี่ จะได้ไปเตรียมของเตรียมอะไรด้วยนะครับ ชะบับปั๊บปั๊บ มาแล้วฮะ โอเค โอ้โห ห่างกันฟากฟ้าหนึ่ง ก็ยังมาถึงกันได้นะครับ ส่งใจมา มา เราได้เพลมาแล้วครับ เราก็ไม่รอรีเสียเวลาครับ ค้าไปเลย ชุดนะฮะ เพื่อให้เตรียมพร้อมกับอากาศหนาวในเมืองน้ำแข็ง จาแวงใส่ไปครับ โอ้ แลดูสดชื่น เป็นผู้หญิงที่สดชื่นมาก ถอดถอด เดี๋ยวเราต้องใช้ prop prop เก่าๆออกมาให้หมด What the <laughs> โอ้ ไม่ดีนะฮะ อย่างนี้หัวล้านเลย ทุเรศอับปีนางสารนังจริง ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ มา เดี๋ยวใส่ปีก โอ้โห มันดูไม่เข้ากับชุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนปีกดีกว่า ปีกต้องเป็นปีกขาวดิ เออ มา เปิดครับ อยู่ในชุด เอ่อ อยู่ในผมนะฮะ แต่แม่งคือปีกโคตรแย่ วางหมดได้ไม่ดีครับ นี่ มีอะไรใส่ให้หมด ถอดไปปีกแหลมๆ เดี๋ยวมันจะจิ้มตูดได้ มา สวยงามนะ เป็นสาวแว่น ต้องปู อู้จีโจ๋เลยอ่ะ อันนี้แบบเหมือนเหมยมากครับ ได้มาประมาณนี้ปุ๊บ ชุดพวกนี้เราซ่อมแป๊บหนึ่งครับ โอเค คุณผู้ชมก่อนจะไปนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมอะไรทุกอย่างครบเหลืออย่างเดียวครับ ผมจะเอา Harvester ไปด้วย ก็ใช้วูดสามร้อยนะฮะ นี่ โอเค เราจะได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็มีอะไรให้คราฟจากการที่เราไปฟาร์มนะครับ ดังนั้นผมจะพาเจ้าตัวนี้ไปด้วย เราจะได้ฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะ ไป let's go จริงๆผมว่าไปรอบหนึ่งแล้วไปเอาเมทัลมาเจ้าแมงมาแล้วฮะ นี่ นี่ครับมาเอาอีกก้อนตะกี้ไป แถวนี้น่ากลัวนะฮะ อย่าได้ดูถูกเลย อันดับแรก ต้องฟาร์มอ่ะ โอ้โห เสือสิงสาราสัตว์ค่อนข้างจะเยอะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย ว่าใส่ชุดนี้แล้วใช้พลังไม่คล่องเหรอ เกี่ยวปะเนี่ย โอ้โห เดินช้ามาก น้ำหนักน้อย โอ้โห เราสากขนมาน้อยแล้วเนี่ย ลูกทิ้งไว้ก่อน ระวัง มันจีอันตราย โอเค มาฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมอัพน้ำหนักกับ damage ก่อน ไม่งั้นมันเผลอไม่ได้ฮะ เผลอแล้วจะมีเรื่อง มีเรื่อง โอเค น้ำหนัก damage แล้วก็เราทน damage ได้ไม่เยอะด้วยครับเจ้าตัวนี้เนี่ย ทนได้นิดๆหน่อยๆก็ตายแล้วฮะ เดี๋ยวผมขอฟันต้นไม้ฟันก้อนหินสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา เรามาต่อกับการสร้างบ้านเลยครับ โอเคคุณผู้ชมผมกลับมาซ่อนตัวอยู่บนภูเขาแล้วนะ เมื่อกี้ไปฟาร์มได้นิดนึงนะฮะ ก็อัพน้ำหนักรัวๆเลย ได้มานิดนึง ก็ในที่หิมะนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะสร้างเนี่ย ผมจะสร้างเป็นโต๊ะ craft จาก Minecraft แล้วกันนะ เพราะว่ามันดูแลจะง่ายดีครับ นะ เพราะว่าไม่มีอะไรยุ่งยากมากฮะ เรามาเริ่มชีวิต Minecraft ที่ที่นี่กันเลย โดยเขาจะมี wood มีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็โต๊ะ craft ไหนขอดูหน่อยสิ โต๊ะ craft นี่ใช้ยังไงวาง วางตึบ โอเค เป็นโต๊ะ craft นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีของมากมายเตียง มีเตียงให้เราด้วย โอเค เตียงนี้ก็สามารถ teleport มาได้ มี chest มี anvil เหมือน Minecraft เลยนะฮะ หลายๆอย่าง งั้นเดี๋ยวผมไปดูทำเลก่อนว่าเราจะสร้างบ้านแถวไหน ตรงนี้เราปล่อยลูกเราไว้ก่อน หวังว่าผมคงไม่ตกตายนะ ผมเสียวจริงๆอ่ะ โอเค คุณผู้ชมผมมาพัก stamina ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ มันขึ้นไปไม่ถึง ภูเขามันสูงมาก แล้วดูรอบๆด้านล่างเนี่ยน่าจะไม่ปลอดภัยฮะ ถ้าจะอยากอยู่ให้ปลอดภัยต้องอยู่ด้านบนนะ แต่ด้านบนผมก็อยากได้ที่ที่มันเป็นแนวแบบเรียบๆหน่อยนะครับ เวลาสร้างอุปกรณ์ Minecraft เนี่ยมันจะ มันจะดีกว่า ใช่ โอเค ถึงด้านบนแล้ว เฮ้ย ดูดี ทำไปเล่นไปเนี่ย มีพื้นที่เรียบๆอยู่ฮะ ได้ได้ได้อยู่ เออ แรมแรมแรม แล้วแกนตรงนี้สามารถแบบ เรียกพวกสัตว์พวกอะไรพวกบอสออกมาได้เหมือนใน world หลักหรือเปล่าครับ ต้องมาเช็คดูฮะ ฮัลโหล เฮ้ยมี มีด้วยฮะ พวกนี้นี่จะเป็นเทคใช่ไหม ถ้าฆ่าได้เนี่ยจะได้เป็นเทค แต่ว่า ไอชุดเทคเนี่ยเราต้องคิดดูอีกทีครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะ ไปสู้กับบอสจริงๆ ผมก็คงต้องใช้คำสั่งเรียกมานะฮะ เพราะว่า world นี้มันไม่มี artifact ครบนะครับ โอเค เฮ้ยทำเลดีมาก เหมาะกับการสร้างบ้านตั้งรกรากใหม่ เออ มีน้ำตรงน้ำตก มีปงมีปลา อุ้ยสวยจริง สวยจริง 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 สวยจัง เนี่ย เนี่ย เออ นั่นแหละ โอเค ยังใช้ไม่ถนัดเลยนะครับ สี สีแดงพลังไฟยังใช้ไม่ถนัด จะไปใช้พลังน้ำละ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนบ้านเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวผมวาง teleport ไป teleport ตัวเด็กๆมาก่อนนะครับ มันใช้ teleport สองอันเลย โอเคครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะฮะกว่าจะเสร็จได้นี่โคตรนานเลยนะครับกินเวลาได้หลายหลายเวลาเหมือนกันนะครับเป็นชั่วโมงนะฮะกว่าจะเสร็จก็รูปร่างหน้าตาบ้านก็ออกจะ สวยนะครับผมคิดว่ามันสวยนะมาดูรอบๆกันเลยฮะกว่าจะสร้างได้ไม่เสียแรงจริงที่เราเล่น Minecraft กันมาก่อนนะครับก็ถ้าคนสังเกตนะครับคือคือ skill ก็ต้องมาจากการเล่น Minecraft ส่วนหนึ่งฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ทัวร์ทัวร์บ้านกันนะครับโอ้ยพูดอะไรไม่รู้ตอนนี้เริ่มเบลอร์นะครับเพราะว่าใช้เวลานานนะครับก็ด้านบนนี้เป็นเตียงเกิดอย่างเดียวเลยนะฮะ ผมตั้งใจว่าถ้าเกิดปุ๊บเราก็ลงไปเลยโดยที่ไม่มีทางขึ้นเลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะใช้พลังไฟขึ้นมาได้โดย โดยที่เราไม่ต้องเดินขึ้นไปจากบันไดนะครับ <laughs> ตรงนี้มันจะมีบันไดไว้ทำไมวะโดดขึ้นมานะครับก็รูปร่างเป็น Minecraft เลยครับ และ item ที่เรามีนะฮะก็คือกล่องนะครับอันนี้คือ chest ธรรมดาที่เราสามารถใส่ของ ปกติลงไปได้นะฮะอย่างเช่นชุดพวกนี้ ต่อมาครับเป็น chest ที่ chest แบบ ส่งส่งขนเฮ้ยขนส่งข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน chest warp ได้แหละครับแล้วผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามี portal ที่เป็นเหมือน Nether ประตู Nether นะครับสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้เหมือน เหมือนแท่น warp เราเลยเออ โดยการตั้งชื่อของมันเปลี่ยนไปตามอะไรเรื่อยๆเราก็จะสามารถ warp ไปได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำมาสองอันนะฮะเดี๋ยวอีกอันนึงเนี่ยไปตั้งแถวบ้านนะครับเวลา warp มาก็จะได้รู้ว่า เรา warp มาที่นี่ warp มาในดินแดน Minecraft นะจ๊ะก็ตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับหลายท่านอาจจะสังเกตเห็นว่าทำไมแสงมันแปลกๆวะก็อย่างที่ผมบอกนะครับดวงจันทร์มันใหญ่มากและทำให้เราไม่มีกลางคืนเลยครับ ตอนกลางคืนนี่สว่างกว่าตอนเช้าอีกฮะแล้วแสงอาจจะแสบตาเลยเรียกว่าพื้นเนี่ยมองไม่เห็นกันเลยนะครับ โอเคพูดพร่ำทำเพลงกันมามากมายแล้วนะฮะอาจจะเห็นว่ามันสั้นนะครับแต่จริงๆผมทำเนี่ยใช้เวลานานมากนะฮะจนตอนนี้ตาผมนี่เริ่มจะง่วงแล้วนะครับให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะออกเป็นจะเป็นพีระมิดก็ไม่เป็นนะฮะ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินแน่ อันดับต่อไปที่เราจะทำครับคือเราต้องปักธงชัยไว้ครับว่าที่นี่เป็นถิ่นของ ธาตุน้ำนะครับปักเลย ตึมเมื่อเราปักนะครับเราจะได้สัญลักษณ์ธาตุน้ำมานะฮะ ผมจะรับธาตุน้ำแต่ผมยังรับไม่ได้ ผมต้องตายก่อนนะครับโอเค ผม transfer ของก่อนฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปใส่ไว้ในกล่องเลยครับ เราต้องสังเวยชีวิตนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะสังเวยชีวิต โอเค transfer ไปให้หมด มีอะไรเท่าไหร่ transfer ไปให้หมด นี่ครับ จัดใส่เอ้ยลืมวางไอ้นี่อันนึงนี่นะ โอเคถ้าลืมวางเดี๋ยว ขอเก็บไอ้นี่แล้วก็วางวางอีอันนี้ไปแทนนะครับนี่ไอ้นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือ Craft Essence นะครับสามารถทำยาได้ ยาเพื่อ spawn Giga spawn อ๋อเขาเป็นยา spawn สัตว์ต่างๆนะครับส่วนไอ้นี้คือ craft skin หมวกหัวแปลกๆนี่ก็จะมีหน้าตาแต่ละคนนะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันส่วนตัวพวกนี้จะเป็นพวก อืมเป็น skeleton เป็น creeper อะไรพวกนี้แล้วก็มี pumpkin นะครับ ส่วนอันนี้นี่ทำให้ อ่า อัปเกรดอาวุธ อัปเกรดของต่างๆได้นะฮะ ทำให้มันแรงขึ้น แต่เวลาจะใช้เนี่ยผมรู้สึกมันต้องใช้เลเวลด้วยนะครับ ในการเอาใส่ลงไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้ทำทีหลังเมื่อมีโอกาสนะครับ คลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะแปลงร่างกันอย่างเดียวนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าพลังที่เราจะได้มาเป็นยังไงบ้าง เพราะผมก็ไม่เคย ไปฮะ ได้เวลาแช่น้ำยามเช้า <laughs> โอ้โห ต้องลอยครับ ลอยน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายที่เร็วที่สุดฮะ ตอนนี้มันจิ๊บจ้อย โดดเข้าไป วู้ฮู้ พุ่งไปอีก โอเค ตอนนี้ครับ ผมพุ่งขึ้นมาสูงแล้วฮะ โอ้โห <laughs> โคตรน่ากลัวเลย <laughs> เออ ดีจริงๆ มาดูกันว่าเราจะสูงได้แค่ไหนครับ เพราะยังไงเราก็ตั้งใจเราลงไปตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ผิดพลาดแผนเราของเราอย่างแน่นอนนะ ขึ้นไปเลย สูงมากครับ แกจะไม่มาฆ่าฉันอย่างนี้ ฉันคือลิลลี่นะเว้ย โอ้ยหัวติดแล้วฮะลิลลี่ โอเค ได้เวลาลาโลกแล้วครับ มาลิลลี่ลงมา โอ้โห เสียวมากครับคุณผู้ชม ยิ่งเห็นวิวด้านล่างนี่ยิ่งเสียวครับผม เห็น map ได้ทั่วเลยนะฮะ แต่ว่าเฮ้ยเราจะตายไหมเนี่ย ลงน้ำหรือว่าลงดินไหมเนี่ย ลิลลี่ นี่เป็นภาพที่เด็กไม่ควรดูครับ เด็กไม่ควรดู ไม่ตาย ทิ้งตัวลงมาแล้ว มาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงฮะ โอ้โห เป็นภาพที่น่ากลัวมาก ดูหน้าตาเธอสิผวาเหลือเกิน ตายไหมครับ ตายไหมครับ ไม่ตายฮะ ลิลลี่โคตรถึกไปดำน้ำตายอะดีแล้วเอ้ย โอ้ย จะตายแล้วฮะ เรา อีกนิดเดียว ฆ่าตัวตายสำเร็จไหม เรียบร้อยไหมฮะ ผมตายแล้วครับ เศร้ามาก อยากจะร้องไห้ น้ำตาเป็นสายเลือด อยู่ตรงนี้นะฮะ ผมเกิดเลย ชึบ โอเค เรายังได้พลังธาตุไฟอยู่ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บ อ่ะ โอเค ได้พลังมาแล้วฮะ พลังธาตุน้ำของเรา โอ้โห โคตรยากนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ย มาดูกันครับว่าพลังธาตุน้ำใช้อะไร ไม่ ยังไม่ดูดีกว่านะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้สร้างพลังธาตุน้ำได้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ไปฆ่าใครนะครับ เพราะฉะนั้นลองใช้ก่อน ยิงไอคริสตัล ต้องใช้ในน้ำนะฮะ โอ้โห ชัดเลย อยู่แค่ในน้ำวะนี่ โอ้โห โอเค พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับวันนี้ โอเค คุณผู้ชม ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราสร้าง teleport ไปหลายที่มาก แล้วก็ฟาร์มของกันยกใหญ่เลย ก็ต้องบอกว่า part นี้เป็น part ที่สนุกมากนะครับ แต่ part ต่อไปเนี่ยเราจะมาลองพลังธาตุน้ำกันดูว่าธาตุน้ำเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำอะไรดีๆ อย่าลืมแนะนำกันไว้นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้ลิลลี่น่ารักมากนะครับ